สวัสดีค่ะ พี่วินะคะเป็น ซี อี โอ แบรนด์ ออร่าริช ค่ะ วันนี้นะคะก็มีผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ ออร่าริช นะคะ มาแนะนำให้กับทุกคนนะคะ นั่นคือวิตามินซีไบโอออร่าค่ะ ตัวนี้นะคะเราก็มีขายมายาวนานแล้วนะคะ มากกว่า เจ็ด ปีนะคะ ก็ขายดีต่อเนื่องมาตลอดเวลานะคะ สามารถทานได้ตั้งแต่เด็กอายุ ห้า ขวบขึ้นไปนะคะ แล้วก็วันนี้มาดูกันเลยนะคะ ว่าวิตามินซีตัวนี้มีประโยชน์ในเรื่องอะไรบ้างหนึ่งเลยนะคะ ของเรามีซีตัส ไบโอฟลาโวนอยด์นะคะ จากส้มถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัมเลยนะคะ ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกาย แล้วก็บำรุงผิวพรรณของเรา ตัวต่อมานั่นคือนะคะอัลฟาไลโปอิกนะคะ ช่วยเรื่องต่อต้านอนุมูลอิสระ เพิ่มการเผาผลาญในร่างกายนะคะ แล้วก็ส่วนผสมอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ดีมากๆเลยนั่นคือซิงค์นะคะ ช่วยทำให้สิวนะคะ ลดลงแล้วก็ยุบลงด้วยให้หน้าใสด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนผสมอีกตัวหนึ่งนั่นคือ แอลซิเทอีนนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือช่วยบำรุงเล็บนะคะ แล้วก็เส้นผมต่างๆนะคะ เป็นไงคะ ส่วนผสมของเรานะคะ จัดเต็มต้องบอกว่าเม็ดเล็กๆเม็ดนี้นะคะ สามารถช่วยในร่างกายเราได้มากมายเหลือเกินนะคะ ก็สำหรับหนึ่งกระปุกของเรานะคะ มีอยู่ที่ สามสิบ เม็ดนะคะ สามารถทานได้อยู่ที่ สามสิบ วัน ทานวันละ หนึ่ง เม็ดนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากซื้อไปฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือว่าลูกๆที่บ้านก็สามารถที่จะซื้อไปได้นะคะ ถ้าเกิดภูมิคุ้มกันคุณแข็งแรง โรคภัยต่างๆ ไข้หวัดหรือว่าภูมิแพ้ต่างๆนะคะ ก็คุณก็จะไม่เป็นนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์จากออร่าริช ใครสนใจนะคะ ทักที่ใต้คลิปนี้มาได้เลยค่ะ